สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่พิกัดอยู่ที่บ้านพักครูนะครับ วันนี้จะมีเป็นการสาธิต การ เพาะ บอนสี อะไรนะพี่เมา บอนสีกวนอิมนะครับ มาดูขั้นตอนของการ เพาะบอนสีกวนอิมนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมดินนะครับ เตรียมปุ๋ยนะครับ เตรียมดิน อันนี้น่าจะเป็นกระป๋องกาแฟเนาะพี่เมาเนาะ
ค่ะ
กระป๋องกาแฟนะครับ ถือว่าเป็นเศษ วัสดุที่เหลือใช้แล้วนะครับ เราสามารถนำมา DIY ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนสี กวนอิมนะครับหัวมันนะครับ
หัวบอนที่ผ่าแล้ว
หัวบอน แล้วก็มาผ่า มีการแช่น้ำอะไรไหมพี่
ล้างให้สะอาด
ขั้นตอนแรกคือล้างให้สะอาดก่อนเนาะ
แล้วก็ผ่าเป็นชิ้น
ผ่าเป็นชิ้นเสร็จ
แล้วก็ดูตรงหน่อมันจะมีหน่อออกผ่าอย่าให้โดนหน่อ
อ๋อเลือก ผ่าเวลาผ่าขั้นตอนก็คือจะให้โดนหนอนนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับของการผ่า เตรียมดินเสร็จเรียบร้อย
ต่อไป
ต่อไปก็ การปลูกเดี๋ยวเอาตัวอย่างแรกก่อนพี่
ไหน
เอาตัวนี้ก่อน ทีนี้ตัวลงไปอันแรกนี่หนอต้องให้หนอมันโผล่ก่อนไหมหรือยังไง
ต้องเอาข้างที่หนอนนะลงดิน
อ๋อเอาข้างที่มีหนอนะลงดินนะครับ
เอา ลงดินใช่
ตรงที่มีหนอโผล่ออกมานี่ให้ลงดินเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อผมเพิ่งรู้เหมือนกันนั่น ถ้าเป็นผมปลูกนะผมจะเอาหนอขึ้นนะ <laughs> คิดว่าหนอมันโผล่เนาะ นี่คือการปลูกขั้นตอนนะครับ
ถ้าดินกลบนิดๆหน่อยๆพอ
ก็ให้กลบพอประมาณนะครับ
ประมาณ
พอประมาณ
แล้วเราก็รดน้ำ
นี้นะครับ รดน้ำ ขั้นตอนต่อไปก็จะ
พรมน้ำ
พรมรดน้ำนะครับ ไม่ต้องชุ่มมากนะครับ พอเปียกๆชื้นๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกี่วันกี่สัปดาห์พี่ถึงมันจะ
2 อาทิตย์
งอก ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ ก็จะ งอกขึ้นมาให้พวกเราชมนะครับ เสร็จจากนั้นก็ปิดฝาไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้นี่ขวดกาแฟมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ ปิดฝาไว้เพื่อกันแมลงกันอะไรเข้าไปนะครับรบกวน
เราเรียกว่า
เป็นการอะไรครับพี่
อะไรนะ
ควบแน่นบ่
ควบแน่นครับ
อ๋อเป็นการควบแน่นนะครับ นี่ฝาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
จมเฉด
หลังจาก ปิดฝาเสร็จแล้วก็ปิดทับด้วยเล็กซีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนของการปลูก บอน อะไรนะพี่
บอนสีกวนอิม
บอนสีกวนอิมนะครับ ขั้นตอนไม่ยากนะครับ ขั้นตอน
แต่อุปกรณ์ไม่เอื้อ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของการควบแน่น ใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับ ในการ เพาะพันธุ์ บอนสีกวนอิมนะครับ นี่ปิดอย่าให้มีอากาศเข้าไปได้นะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ 2 สัปดาห์เราก็ค่อยมาเปิด นะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ 1 เดือนนะครับ มาดูผลงานครับว่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ ปลูกไปแล้ว 1 เดือนนะครับ ผลงานก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่คือ ต้นบอนสีที่ เพาะนะครับ ระยะเวลา 1 เดือนนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สนใจก็ เข้ามา ทักทายได้นะครับ บ้านพักครูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ